สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวของเล่นใหม่กันนะครับ นี่คือเจ้าสุนัขนะครับ แล้วก็เจ้าปลาดิ้นได้ อันนี้นะครับซื้อมาตัวละ 70 บาทนะครับ ซื้อในเน็ตนะครับใน Shopee นะครับ ตรงนี้ที่เป็นที่เปิดสวิตช์นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จถ่านนะครับ นี่จะมีรูชาร์จถ่านอย่างนี้ เอาที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือครับสามารถชาร์จได้เลยนะครับวิธีเล่นก็นี่เปิดอย่างนี้ แล้วก็จะดิ้น นะ เห็นไหม ดิ้นน่ารักน่ารักอย่างนี้ มันจะมีหลายปลานะปลาสายพันธุ์อื่นก็มี เห็นไหม นี่แล้วก็มาดูเจ้าหมาเรานะ เจ้าหมานี่กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรเห็นไหม นะมีบอกวิธีเล่น อันนี้200 บาทนะครับ ซื้อในเน็ต ดูตัวใกล้จะมีอะไรบ้างครับ มีกระดูกนี่กระดูกใส่ที่ปากตรงนี้ ฮะ นี่เป็นสุนัขตำรวจ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นะ ไปวิ่ง นะ น่ารักไหมล่ะ แล้วส่วนเจ้า doraemon นี่ก็จะเป็นแบบเป็นโมเดลธรรมดาเป็นยางนะเห็นไหม มีใจแอนชิซุกะแล้วก็ซูนิโอ นี่เท่านี้ เจ้าหมาวิ่งมา ถ้ามีเจ้าหมาแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนด้วยอยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงา มีช้างมาด้วย ช้าง นะ โอเคฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ